ไปดูต่อกันที่เรื่องของน้ำน้อยในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็บอกว่าไม่กระทบต่อสันเขื่อนแต่อย่างใดค่ะ นายวรวิทย์ระวีนิพานิพาพงศ์นะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ภัยแล้งในปีที่ผ่านมาก็มีการส่งผลกระทบในเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะคะ จังหวัดขอนแก่นก็ในเขื่อนเนี่ยถือว่ามีน้อยมากจนถึงขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนนะคะ มีปริมาณอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของความจุอ่างนะคะ ซึ่งได้สำรองน้ำไว้ในเขื่อนประมาณ แปดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร จากที่คาดการณ์ไว้ว่าอาจจะต้องใช้น้ำสำรองถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ทั้งนี้จากการที่ปริมาณน้ำกักเก็บของเขื่อนเหลือน้อยก็ทำให้หลายคนมีความเป็นห่วงนะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของเขื่อนหรือไม่นะคะ ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยืนยันออกมาว่า แม้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์จะเป็นเขื่อนหินทิ้งแกนดินเหนียวนะคะ แต่ก็มีอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้ความชื้นระเหยออกมา รวมทั้งป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในแกนกลางของเขื่อนได้ ดังนั้นระดับน้ำกักเก็บบริเวณหน้าเขื่อนที่ลดลงมาก ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของเขื่อนแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ได้มีการตรวจสอบตามวงรอบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากส่วนกลางก็ได้มาตรวจสอบการออกใบรับรองว่าทุกระบบของเขื่อนนั้นมีความปลอดภัยก็ขอยืนยันนะคะว่าเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะมีความมั่นคงแข็งแรง และพร้อมที่จะรองรับน้ำที่ไหลเข้ามาจากเขื่อนได้ตลอดนะคะในช่วงของฤดูฝนค่ะ